รู้ใจทั้งเพื่อนร่วมวงและไวโอลินตัวเก่งที่อายุกว่า 200 ปี ครั้งนี้หยิบเพลงน้ำตาแสงใต้มาถ่ายทอดความรู้สึกเศร้าอาดูรด้วยเครื่องสายเสียงสูง ฝีมือบรรเลงของกำแหงทับงามนักดนตรีรักอิสระที่หันมาเรียนและเล่นไวโอลินจริงจังหลังจากบิดาจากไป ทิ้งไว้แต่ไวโอลินตัวเก่งให้ดูต่างหน้าเมื่อ 20 ปีก่อน จนชะตาพาให้พบครูสุทินเทสารักษ์ครูเพลงไวโอลินแถวหน้าของไทยที่ขึ้นชื่อเรื่องการบรรเลงแบบหวือหวาหาตัวจับได้ยากและรับกำแหงเป็นศิษย์อีกคน
ประเพณีนั้นมีกำแพง
หากว่างตรงกันลูกศิษย์จะมารวมตัวทั้งร้องและเล่นในห้องเล็กๆย่านรามอินทราพื้นที่ส่วนตัวของครูกำแหงที่มีไว้ทั้งซ้อมซ่อมและเก็บสะสมไวโอลินจึงไม่แปลกที่ผู้คนในละแวกนี้จะได้ยินเพลงลูกกรุงในวันวานแว่วมาด้วยสำเนียงเครื่องดนตรีฝั่งตะวันตกทั้งไวโอลินกีตาร์และดับเบิลเบส
ครูถามว่ากำแหงจะมาเรียนยังไงเนี่ย ครูเคยสอนแต่ คลาสสิกจ๋าเลยนะอย่างเดียวเลยนะแล้วก็ค่อยไปเรื่องอื่น พื้นฐานต้องเป็นคลาสสิกก่อน ผมบอกว่าเอ๊ะครู สอนเรียนแบบต่อเพลงได้ไหม สมมติว่าผมชอบเพลงหยาดเพชรอย่างเงี้ยถ้าเรา เอาตำราเอาอะไรนี่โพชั่นเข้ามามันก็จะเพราะนะฮะ ว่า
ว่าเราได้ พื้นฐานจากเพลงเก่าพวกนี้ในเรื่องของทางเดินคอร์ดแล้วก็ในเรื่องของ จังหวะริทึมที่เป็นมาตรฐาน ครับซึ่งเพลงสมัยใหม่อาจจะไม่มีตรงนี้นะครับ ในเรื่องของความสวยหรูความเรียบง่ายของ ตัวโน้ตซึ่งมีน้อย แต่ว่าแต่ละตัวนี่ก็ ลึกซึ้ง
ไม้ยิ่งเก่าเนื้อยิ่งแห้งเสียงก็ยิ่งดีนี่เป็นเพียงเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ครูกำแหงหลงรักไวโอลินเก่าอายุกว่า 200 ปีที่ได้มาเพราะเจ้าของถูกชะตาเลยมอบไว้ให้บรรเลงและสะสม แต่เทียบไม่ได้กับที่มาของเครื่องดนตรีชิ้นนี้ที่เชลยอังกฤษสมัยสงครามมหาเอเชียบุรพามอบให้ชาวไทยเป็นสินน้ำใจที่คอยช่วยเหลือ
คือคนไทยคนเนี้ยชอบเอาผลไม้ไปให้ เอาเงาะเอาทุเรียนเอาอะไรพวกนี้แหละครับไปให้แก แกก็เอาไปแอบไปให้แหละ แล้วแกก็ประทับใจมากบางทีแกก็หนีออกจากค่ายไปพักที่บ้านหลังเนี้ยแล้วก็กลับเข้าคืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แกก็เลยบอกว่า ไม่มีอะไรจะให้เป็นที่ระลึกก็เลยเอาไวโอลินตัวนี้ให้
ไม่ใช่เล่นเก่งอย่างเดียวครูสร้างซ่อม แล้วก็ tune up ไวโอลินฮะ หาให้หวานให้สมกับว่ามันเป็นไวโอลินจริงๆฮะมีชีวิต หาไวโอลินตัวเดียวกันเนี่ยคนที่จูนไม่เพราะก็จะไม่เพราะเลยฮะครูสามารถสอนผมตั้งแต่แกะไวโอลินออกมาซ่อม สร้าง ปรับมันฮะ
แล้วก็สุขภาพเขายังดี
จะช่วยเรื่องอะไรบ้างสำหรับคนสูงวัยที่หันมาเรียนดนตรีคะ
โอ้นี่เกี่ยวกับความเครียดเนี่ยความดันเนี่ยหายไปเลยฮะถ้าได้มาเล่นดนตรีเนี่ยความดันหายไปเลยมันไม่คิดเรื่องอะไรมากก็คิดแต่เล่นดนตรีมีความสมองก็ อ่อนโยนแล้วก็ไปตามเสียงเพลง
โอ้เพี้ยนมากเลยนะคะ อันนี้เพลงอะไรนะคะครู
Twinkle Little Star
Twinkle Little Star นี่ขนาดเป็นเพลงพื้นฐานแล้วนะคะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ค่ะแต่จริงๆนะเทคนิคการสอนของครูกำแหงนะคะ ก็บอกว่าอยากให้ร้องเพลงให้จดจำเนื้อให้ได้ซะก่อนนะคะ แล้วก็เข้าใจในท่วงทำนองเพื่อส่งผ่านมายังไวโอลินแบบนี้ละค่ะ แต่สิ่งที่ลืมไม่ได้นอกจากประสบการณ์แล้วก็คงจะเป็นเรื่องของตัวโน้ตนะคะ ทักษะการเรียนดนตรีอย่างจริงจังด้วยค่ะ ว่าแล้วนะคะดิฉันเนี่ยวางมือไปนานคงต้องฝึกอย่างหนักต้องเรียนใหม่เลยทีเดียวฝากตัวด้วยนะคะครู
ยินดี
หากเห็นความตั้งใจจริง ครูกำแหงก็จะรับสอนไวโอลินแบบไม่คิดค่าใช้จ่าย เพียงมีข้อแม้ให้ศิษย์นำความรู้ที่ได้ กลับคืนสู่สังคมบ้าง เหมือนที่ครูมักไปเล่นดนตรีที่โรงพยาบาลพญาไททุกวันเสาร์คลายทุกข์ให้ผู้ป่วย รวมถึงกิจกรรมร่วมกับวัดหลายแห่ง หรือการรวมตัวของชมรมนักดนตรีอาวุโสทุกครั้งที่มีโอกาส ครูออกปากว่าเรื่องวัยไม่สำคัญเท่าใจสู้ เพราะศิษย์ส่วนใหญ่เป็นวัยเก๋าอายุกว่า 80 ปีก็ยังไม่ช้าสำหรับการเรียนดนตรี ชีวิตส่วนหนึ่งของนักดนตรีวัย 66 ปีคนนี้ ยังยืนยันใช้เสียงไวโอลินที่รัก บรรเลงความสุขส่งถึงผู้คนรอบตัว อภิยาฉายจันทิพย์ ThaiPBS รายงาน